พอเซาแล้วล่ะเฒ่าแล้ว
โอ้ย
จักสิซื้อหยังกระดอกกระเดียบ่ถือหัวบ่ถืออยู่
ซื้อ เออ เออ
ซื้ออยู่
เฒ่าบ่เฒ่าเฒ่าบ่เฒ่าก็อยาก
สู้หยังก็ อีนาง
ซื้อจนตายนี่จากมันแล้วแม่เนาะ
รวยตอนเนาะส้น
อีนางมันว่าซื้อสู่ไฮโลบ่ได้เด้กะเลาะกะเลาะอยู่
สู้ไฮโลบ่ได้บ่ตานี่บ่ถือบาทรุ่นกูก็ถือแม่มี
แม่นแล้วมึงเล่นไฮโลเนาะ
เอาพี่อ้อยอาชีพแล้ว
บาทแก้อยู่เนาะ
น้องไอ้กดแล้วเด้ดิ
โซเลกันเลี้ยงอันเลี้ยงซื้อเลขกับอันกอกล็อกกอกล็อก
เด้ ซื้อเลขบ่ถือเนาะ
หมู่เขาเล่นไฮโลเขาก็ว่าคือมึงล่ะ
อีนี่ว่าอันกอกล็อกกอกล็อกมีเปอร์เซ็นต์กว่า
ไฮโลยังได้ถือกว่าเนาะ
แต่สามลูกหนึ่งอันนั้น100ประตูมันว่าแม่นความมันอยู่เด้
อันนี้เปิดนี่บ่ถือเปิดรุ่นกูก็แค่นี้ถือว่าซื้อเลข
สวัสดีจ้าพี่น้องเออ แม่นหยังเนี่ยฮู้บ่
ขิงดอง
เออไผส่งมาให้
ว้า คือโง่เขาโทรมาบอกแต่
ลูกไผ่
เอ
โอ้ลูกไผ่
เรารู้
อสิ
ลาส่ง
แล้ว
มาปาด
มาให้
เรารู้แล้ว
อืม
ลูกไผ่หล่า
ใช่
แม่น
ส่ง
ล่ะ
หยังเนี่ย
มา
ใช่ล่ะก็ลูกไผ่ลาส่งมาให้โอ้คือสิแซ่บเนาะให้กินน้ำในเด้อ
แม่นหยังเนี่ยสิมาเบิ่งอืม
เอ
ส่งมาให้ป้ายาหรือว่าให้แม่ป้ากินน้ำ
อ เวลา
แต่เก่าแต่เก่าแต่เก่าแล้วดองแซ่บๆอยู่เนาะแม่เนาะ
อืมดองแซ่บอยู่
เออนาจิต
เคยดองให้กินอยู่แต่
นาจิตแต่เก่าสวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ลูกชายหล่าเพิ่นส่งขิงดองมาให้กินแล้วเฮ็ดแซ่บๆธรรมดาแล้วเฮ็ดแล้วก็สามกระปุกเด้กับอีนางกระปุกหนึ่งไปสองกระปุกนี่
นางมึงไปยังเนี่ย
มาเสียค่าไฟกูย่านเขาหนีไปกรุงเทพก่อน
เห็นบ่นะ
มึงคือมาซบได้กิน
ไป
เอาจักแล้ว
อาหาร
กูบ่อยากไปเด้กรุงเทพก็ได้
ว่ามัน
เอาผู้ใดบังคับ
เวียน
อีอ้อยว่าบังไปว่าซั่นว่า
น้องอ้อยบังคับไปสิ
ไป
เออ
มันไปอยู่เดือนห
นำกันนี่ล่ะ
ขิงดองแล้วเฮ็ดได้มาตรฐาน
นึงพุ่นติอ้อย
ขิงดองนั้นนะจิตนี่แล้วเฮ็ดแซ่บ
อืมแม่น
ลู
เขาบ่
แซ่บ
กไผ่ลาส่งมาให้ค่ะพี่
ได้ใส่
สีเด้อ
น้อง
เฮ็ดแต่กี้มันแซ่บอยู่
ตั้งน้ำบักนาวแล้วว่า
อืม
แล้วเฮ็ดสูตรนั่นบ่
แล้วสูตรน้ำบางน้ำมันสิสีงาม น้ำส้มก็งามคือกันล่ะ
เจ้าปลูกล่ะ
กูก็
เอาน้ำส้มกับอัน
สามปุก สีงามงามแล้วเฮ็ดเก่งๆเด้ลูกไผ่ลาแล้ว
อืมเฮ็ดแซ่บซ้ำ
อืม อ่า
ขอบคุณหลายๆเด้อนะกิดเด้อได้แล้ว
เนี่ยมื้อละขนมลูกชายล่ะ
เออ
แซ่บมันด้วยเนาะ
หมู่อยู่นี่บ่แซ่บดอกมันแซ่บร้านกับบ่เฮ็ดแซ่บดอกหมู่อยู่นี่
บอกเขาซะ เออ
ดู
ธรรมดา
เออ
สามปุก รวยเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อนะกิดเด้อ
อืม สามปุก
ขอบคุณให้ร่ำให้รวยเด้อล่ะเอ้ย
อืม ส่งมาโหลดเด้อ
ส่งมาอีกเด้อว่าติ
เออให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อล่ะเด้อ
อืม เพิ่นอวยพรให้ลูกชายหล่าถึกรางวัลที่หนึ่ง
ให้อยู่ดีแม่ง ให้ร่ำให้รวยให้เงินไหลกองให้ทองไหลเข่าห้อมเจ้าอยู่บ่เท่าเด้อล่ะเด้
บ่แม่นบ่ใช่เด้นี่เฮ็ดลูกไผ่เด้นี่เฮ็ด
อ เอากับลูกไผ่กับลูกชายกับสิบ่อนเดียวกัน
เออ
มันอันแต่เก้าแล้วเฮ็ดแซ่บอีหลีนี่สีงามงามนะอีสีเอาไปให้อีนางปุกหนึ่ง
อีสีเที่ยวว่าแซ่บแต่ละแซ่บแต่ละปันให้ป้าน้อยปุกนึงเด้อนะกิดเด้อป้าน้อยป้าน้อยมาซบพอดี
แซ่บแต่ใดแล้วเฮ็ดเออ
ว่าสิลักกินอีสียังมาพ่อเยอะ
แซ่บแต่ใด อีนางมันว่านาจิต
ว่ามันสุเทพไป
มา
แซ่บแต่ใด
มาสบแต่ยามเฮามี
แล้ว
อีนี่มือ
ของกินพาทุเรียนเจ้าหมานนี่หลี
บุญปาก
บุญ
นะนะ
มึงคือดีแต่มาซบ
ปากอาศัยกินน้ำผู้คน ที่มึงห้อยกูไปน่ะ
นี่ งามงามแล้วเฮ็ด
กูบ่กินแต่คน
เออสีงาม
ถ้าแล้วเฮ็
บัดนี้
ได้กิน
ดเก่งสุ
มัน
เด้อ
อย่างเลยนาจิต
ก็สองคนนั่นล่ะมันไปสันน่ะ
แซ่บเออ
อืม
เออ
แม่ไม่ยื้อปานไปเลี้ยงน้อยนานไปเงี้ยสั่น
ลูกชายล่ะ
ไปจอบโลด
ได้น้อยนะก็โตดีนะ
อืม นั่น
เออแนวมันมักเนาะ
นี่ล่ะจ้ะ
มิวสิกน่ะ
ลูกชายล่ะเพิ่นส่งมาให้ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ล่ะจ้ะ
แม่ ไม่ยื้อป้าบอกทุเรียนน้อยนานไป
ให้ถือ
เออ
กูสู้ไปจอบเอาโลด
รางวัลที่หนึ่งเด้อ
เออ
เด้อเจ้าเด้อ
บอก
ลงมาอีกเด้อล่ะเอ้ ย อันใดของมึงมันแซ่บเบิดละหมวด อยู่นี่มีแต่ปลาแดกบอง
โคตรกระดอกแซ่บเบิดละกันลูกชายเพิ่นส่งมา
สร้าง
เออ
สร้างเว้าเป็นเนาะ
แซ่บเบิดละของมึงอะล่ะพะนะว่า
นี่ซุมื้อยังบ่แซ่บอยู่
มันใหม่มันแซ่บดัว อันกินอยู่นี่
พอดีละกินข้าว พอดีกินกับข้าวกะเว็นเลยเนี่ย
ว่า
เออ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ
ถืกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
คือสิถืกอยู่ดอกไว้สามเที่ยแล้วรางวัลที่หนึ่งอะ
เอาให้มันถืกให้มันรวย
จ้า บ๊ายบายเฟิร์น ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว
เออ
บ๊ายบาย
ให้แม่ขวัญโทรมาติล่ะ
บ๊ายบาย